ดูความ
พี่มอสเต็มโต๊ะเลย
วุ่นวายระหว่างอาหารกำลังมาเสิร์ฟ
กลับบ้านในชุดนี้
ทุกคนหน้าตา
นี่
ตื่นเต้นมาก ได้ข่าวว่าบางคนเพิ่งมาทานครั้งแรก
แล้วไอ้นี่ไปไหนอะพี่
วันนี้หนีลูกมา
ดุยกินทั้งครอบครัวเลยนะ นั่นน่ะกินทั้งครอบครัว
รู้สึก ตื่นเต้น เหมือนเด็กได้ของเล่นเลย
กินทั้งครอบครัวเลยดีกว่าดุย
ดื้อวันนี้มาครบกองครับ เอ
เต็มโต๊ะเลย
อุ๊ยเป็นงานค่ะเป็นงานค่ะ present ตลอด เดี๋ยวกำลังดู
ขอยืม
ของใครมาอีก
กินแล้วเหรอ
บอกแล้วว่าสั่งเบนโตะแล้วมันจะอิ่ม
มอสไม่รอเลยเหรอ
เฮ้ย
ไอ้นี่ปลาดิบ
โอ้ยของเรา
ปลาดิบของใคร
เอาไปดิตรงนี้
ดีใจมากเลย
น้องขอ
หัวหน้าเบิร์ดดีใจสุด
อะไรนะ อ่า
วาซาบิเพิ่ม
โอ้ยมีกิมจิด้วย
เฮ้ยโอ้โห
กินกันหมดแล้วนะ ถามจริง
กินได้นะพี่กินได้นะพี่
พี่แล้วมันจะแบ่งยังไงเนี่ยไม่มีอย่างละชิ้นชิ้นชิ้นเองอ่ะ
อ๋อ
ก็อย่างละชิ้นไง
อย่างละครึ่งไง
ใครชอบอันไหนก็เอา
อย่างละครึ่งชิ้น
ถ้าพี่กับผมชอบอย่างเดียวกันนี่ตีกันตายนะเนี่ย
ถ้าอยู่ใกล้ๆเราถ่ายเยอะหน่อยคนอยู่ใกล้
ไม่ได้แล้ว
ขอยืมหนีบก่อนได้เปล่า
อยู่กันมาตั้งนานอย่าชอบมันเดียวกันดิ
เดี๋ยวดูเอกได้ยัง ยังเหรอ ช้าหน่อยนะ
ขอยืมหนีบก่อนได้ไหมคะ
เอาเลยครับพี่เอาเลยครับเอาเลยครับ
เฮ้ยตะเกียบมันมาจากไหนเนี่ย
เดี๋ยวผมล้างแค้นแทน
นี่ โชว์หน่อยโชว์หน่อยอันนี้อะไรคะระวังหล่นนะคะ
อันนี้ไข่กุ้งอ่ะ
ระวังหล่นนะคะ
ขอยืมเขามาหนีบ
อ้ามเลยค่ะอ้าม
เอาเลยพี่อ้ำเลยพี่ เดี๋ยวผมเอาคืน ของพี่สลัด
ไปทางนู้น
ผมเล็งสลัดพี่นะ
ทางนู้นคนหัวโตดูเหมือนของ สเต็กหัวโตอ่ะได้สเต็กแล้วยังไม่ได้กินใช่ป่ะ
โอ้นี่มาแล้วค่ะสลัด
พูดไปเลย
น้องแก้วมัน
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ
แกมันเล็กไปเหรอ
คุยกันหน่อยดี
ไม่มีวาซาบิเลย
เฮ้ยทางนู้นนะคุยกันหน่อยดิ หัวหน้ารอดหัวหน้ารอดยกหน่อยดิหัวหน้ารอดกินอะไรอ่ะยกหน่อยดิ ยกน่ะไหนยกโชว์หน่อย ไม่เป็นไรพี่ปายขี้เกียจลุก
ไหวปะ
ยกโชว์หน่อยหัวหน้ารอด อันนี้สั่งให้โหขอบคุณค่ะ หวังว่าจะชอบนะ
รวมมิตรทะเลตรงนี้เลย
สเต็กของเรามาแล้ว สเต็กรวมมิตรทะเล
ร้อนนะคะกระทะร้อนนะคะ
อันนี้ของดิฉันเอง
เอาแต่กุ้งอย่างเดียวมีไหม
นี่ หน้าตาน่ากินมากเลยมะ ดูคนทำหน้าดิ
มันต้องอย่างนี้ถึงจะตัวใหญ่
ดูบางคนทำหน้าเสียดาย
เดี๋ยวขอยืมหนีบเลยค่ะ
อ๋อ ไหนดูดิ
นี่ค่ะ
อันนี้กุ้ง่
นี กุ้งค่ะ
มือสั่น
อันนี้
กุ้ง
หลุดล่วงตกโต๊ะ
อุ้ยหนีบไว้อย่างดีเลย
ไหนดูเองไหนดูดิไหนดูอะไร
นี่กุ้งหายไปตัวนึงพี่
อะไรล่ะ
จริงเหรอ
อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
มัวจะถ่ายรูปกุ้งหายกุ้งไปซ่อนกุ้งไปซ่อน
อ๋อ เดี๋ยวให้สั่งเพิ่มนะ
นี่อันนี้สองปลาค่ะ
ได้ครบแล้วยังอันนี้ของพี่
ทำบะกับม่อนเนี่ย
นี่ขอ
ติ๋ม ของพี่ติ๋มดีใจด้วยนะคะ
ซอสเลย
ค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกจะหนักไปทางชาร้อน
แต่อันนี้ มากๆเลยเปลี่ยนใจได้นะคะ
พี่ติ๋มบอกเขาอย่ากินน้ำเยอะเดี๋ยวอิ่ม
อย่าเพิ่งทานน้ำเยอะนะคะเดี๋ยวอิ่มก่อน
เดี๋ยวอิ่มน้ำนะคะ
เอาลงมือลงมือ
อันนี้เริ่มดูวาซาบิ ว่าจะรู้พิษสงของวาซาบิ อ่ะดิเลศเป็นไงมั่งนิเลศ
เฮ้ยบอยเอาไหน
อร่อยจนลืมพูดแล้วนะ
นิเลศสั่งอะไรมาเนี่ย
เราไม่อยากไม่รู้จักชื่อครับ
ใครสั่งอ๋อเหรอ แต่อันนี้ไม่เปิดฝา
เปิดดูเปิดดู
เปิดดู อันนี้น้ำซุปน้ำซุป
คนละที่
งั้นเราก็อันนู้นเลย
เอาเลยพี่เอาเลยครับ
ปลาอินทรี
ปลาเนื้อขาว
ปลาอินทรีของใครเนี่ย โอ้
ขอวาซาบิหน่อยนะ
โอ้โต๊ะไม่พอ โต๊ะไม่พอ
จี๊ดเลยฮะ
ปีดไหม ปีดไหม
โอ้ เฮ้ยทำงานหน่อยดิ
อร่อยมากครับของแท้
อร่อยมากวาซาบิ
ขึ้นสมองเลย
อ่ะ
ปลาไหล
ถ่ายไว้บ้างถ่ายไว้บ้าง เดี๋ยว
กล้ากินว่ะ
พวกนี้นกรู้กันหมดเลยนะ
อ่ะทำงานหน่อยทำงานด้วยกัน
ตัวยังไม่กิน
เออนั่นแหละ
ผมรู้สึกเป็นไงครับ
อันนี้ของเขาของดิฉัน
ครับ
ดิฉันมัวแต่ถ่ายดิฉันยังไม่ได้รับประทาน ไปทางนู้นมั่งก็ได้ค่ะ
ข้าวแกง เละเป็นข้าวแกง
ให้ถ่ายซีดูซีดีถ่ายเยอะแล้ว ภาพไปด้วยภาพไปด้วย
โดย กล้าเปล่า เออกินเลย
สัมภาษณ์สุเทพด้วย
เนี่ยบอกเปลี่ยนได้ไหม สั่งปลาอะไร
อาหารว่างนะพี่
โอ้พี่ได้กินอาหารว่างเว้ย
ตอนนี้ทานอาหารว่างอยู่
เออใช่พี่อาหารว่างจริงด้วย
ไม่หลังนะ
ฮะ
สั่งปลาหมึกอะไรเขาจากญี่ปุ่นเนาะมาไกล
อ๋อตอนนี้
ไกลฮะ
สั่งออเดอร์ไปที่
ไป
งาน
หัวหน้าอร่อยไหมครับ
จะเป็นตกที่ไป
รู้จักอร่อยอยู่แล้ว
ไอ้ดุยมันเจอเป็น
นมแล้วกินตะเกียบนะกินช้อน ใช่ครับ
หนุ่มกินไม่เป็นหนุ่มเด็ก
อารมณ์นี้เป็น
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เขาสั่งพิเศษครับ เขาสั่งเขามีฝาไหม
ใช้พร
ปิดฝาแล้วเดี๋ยว
พี่ชัยพรเป็นไงมั่ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่
เงียบเหมาเลย
เอากลับไปให้เมียกิน
อันนั่นแหละ
อย่าร้อนอย่าไปถ่ายมาก
โลดคุยมั่งก็ได้คุยกับเขามั่งก็ได้
วันนั้นรถโอเคป่ะ
ไม่คุยเลย
ไอ้ดุยถ้าเกิดเป็นชาวญี่ปุ่นแล้วเรียนข้าว
นะห่อผ้ามามัดมาให้เราหิ้วมาทำงานทุกวัน
ครบแล้วนะ
ครับ
เราเป็นคนไทยก็ได้ครับไปหาเมียญี่ปุ่น
มันจะได้ตัด
เอกครับ เอกทำงานนะครับ ถ่ายให้หน่อย
อ่ะโอ้โหกินกัน
อันนี้ภาพเคลื่อนไหวเหรอ
ถ่ายวิดีโอค่ะ
แต่ตรงนี้นิดนึง
ส่งไป
อ้ำพอดี
ไปเราจะได้มีลูกเราเยอะ
คนนั่งนี้
มีบ้าง
ๆจะได้มีเวลากินนะ
เอาเลยจิ้มเลย
ครับ
พี่ติ๋มโชว์เลย
ข้ามห้วย
เชิญรับประทานค่ะ
สามารถอะไรนะ
จับไปดีกว่านะ
สามารถทำประมงนอกน่านน้ำได้
ถ่ายไปทางนู้นมั่ง
อร่อยไหม
มีเยอะแล้ว
นี่เอามีเยอะแล้วเหรอ
ทางนู้นยังไม่ค่อยมีเลย
อันนี้นะคะ ตั้งใจมากเลย ทำเป็นแจกเพื่อนนะ ที่เหลือเอาหมด ที่เหลือเอาหมด อ้ำ เดี๋ยวต้องไปให้ทันเนี่ย3 โมงจะไปรับแก้ว
อร่อยอร่อย
อร่อยนะคะ อ่ะ
ยำอะไรอะพี่
ยำแซลมอนอร่อยค่ะลองชิมดิคะมันจะตัดเลี่ยนได้
แกล้งถามไปงั้นนะครับ
ลอง ไม่เห็นลอง
ขอชิมก่อนนะ
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวเลื่อน จะได้วางได้
ปลา
โหลงจากเวทีก็ไม่ทันแล้ว
เอ้าวีลองสองคนเลยครับ
ต้องทำหนังสือ
พี่อย่างงนะพี่นะ ถ้าเผื่อว่ามันออกรูปมาเป็นมีพี่สองคนอยู่ใน เวลาเดียวกัน
สัมภาษณ์ผอรับประทานเป็นอย่างไร
มันจะคอยตัดเลี่ยนได้
วาซาบิ
ข้าวของไม่กินใช่ไหม ข้าวของไม่กิน รู้สึกจะเยอะ รู้สึกจะเริ่มอืดแล้ว
ไหม โอเค อันนี้เป็นเก็บภาพ โดยทั่วกัน
ข้าวเต็มอ่ะ
หมุนเร็วไปไหมเนี่ยจะเปลี่ยนหัวว่ะ
ไม่กองกลางนี่พี่
ตรงกลาง
ฮะหยุด
พี่ขอเห็ด
หยุด
กองกลาง
เห็ด
หยุด
พี่ครับ
กุ้งจริง ๆ ไม่ต้องทดสอบ
ขอตัวหนึ่ง
นะอ่ะ ให้พี่ติ๋มได้เพราะเราเป็นคู่หูกัน อันนี้แหละ